สวัสดีทุกท่าน มองไปในโลกของเราก็มีความสวยงามวิจิตรการตา เราท่านทั้งหลายก็อยากจะประดับตกแต่งไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนไม่ว่าจะเป็นรถลาไม่ว่าจะเป็นวิหารลานเจดีย์ไม่ว่าจะเป็นตัวของเราก็คือมีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวยงาม ก็วันนี้อาตมาอยากจะบอกว่าเราตกแต่งภายนอกอย่าลืมตกแต่งภายใน เราหาชุดสวยๆชุดดีๆชำระร่างกายมีเครื่องประทินผิวมีนั่นมีนี่ทำให้ร่างกายของเราได้สวยได้งามงดงามให้คนภายนอกดูแล้วชื่นชมยินดีก็อย่าลืมตกแต่งภายในของเราให้มีความงดงามงดงามด้วยการมีศีลมีธรรมงดงามด้วยการมีศีลธรรมหลวงพ่อวิริยังท่านได้กล่าวไว้ว่าคุณค่าของคนก็คือการมีศีลธรรมถ้าเรามีศีลธรรมมากแปลว่ามีคุณค่ามากถ้าเรามีศีลธรรมน้อยเราก็มีคุณค่าน้อยฉะนั้นตกแต่งภายนอกอย่าลืมตกแต่งภายในหน้านอกแต่งให้พอดีหน้าที่แต่งให้มากๆเจริญพร